Quantum Break ครับ ไม่ใช่ Max Payne ฮะ เหมือนครับ เหมือน Max Payne ภาค 2แต่แต่งตัวน่าจะทันสมัยกว่า เยอะ พบกับผมอีกแล้วเล่นเกมเป็นชีวิต นอน มาเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย ไม่อมตะนะครับเมื่อกี้หน้าหงายไปรอบนึงแล้ว เอานี้ดีกว่า มันปืนมันซ่อนจะจ้อยกันนะ แต่มันแม่นฮะมันแม่นมันนิ่งกว่า ปืนนี้นิ่งกว่าA4 ฮะ คนถามว่าทำไม ไอ้นี่มันคืออะไร ไม่ดูสักครู่ครับเดี๋ยวหาจังหวะดีๆก่อน ยิงไข่แตกเลย โอ้จริงๆ โอ้โห บางคนถามว่าอันนี้คือท่าอะไรครับพี่ หน้าหงายครับเข้ามาไม่ดู บางคนถามว่านี่คือท่าอะไรพี่ทำไม เรามีท่าเหนือมนุษย์ด้วยเหรอผมก็ไม่รู้เราโดนทดลองแล้วย้อนเวลามา หรือว่าโดน อะไรสักอย่างเนี่ย เกิดเป็นอะไรที่เหนือมนุษย์แบบเนี้ย เนี่ยผมก็รู้มันคืออะไร ใครโผล่มาแล้วก็ใช้ใส่มันเลย ตอนนี้ยังไม่มีใครโผล่มา พอเราใส่เขามันก็จะกระเด็นกระดอน เดี๋ยว ผมตายผมตายผมตาย โอ้โชคดีมันตายก่อน หน้าแดงเลย หมดแล้วด้วยปืนนั้นใช้ได้ไม่กี่ทีหมด เดี๋ยว รอไอ้วงกลมที่เป็นกระบาดตรงกลางใช่ไหมรอดีเลย์เต็มก่อนจะเป็นท่าของเรา นี่สโลแม็กเพน ถ้าใครได้แม็กเพนก็จะจำมันไม่ได้ ลูกซองน่าใช้แต่มันน้อย เอาเนี่ย144 นัดกระสุนเยอะหน่อยเอากระสุนเยอะ มันอยู่ไหนเอ่ย โอ้ยข้างบนมันอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนเล่นยากครับลำบากลำบาก ต้องหาทางขึ้นไปให้ได้ นี่มันอยู่นี่เห็นไหม นี่บางคนบอกว่านี่มันท่าอะไรพี่ดูหน่อยเนี่ยเดี๋ยวดู โอ้ นี่ไงท่าเนี้ยมันโดนท่ามนุษย์ แล้วก็ยิงมันเลยเอามันตายเลยทีเดียว <laughs> โคตรโหดเลยท่านี้ ปลอดภัยนะ ถ้ามีผู้หญิงพูดแสดงว่าปลอดภัยแล้ว อ๋อปืน
That's a start.
ยังเก็บไม่ได้ฮะต้องไป ถ้าเราดูทางกดตัววี ออกไปตามนั้นฮะไปตามนั้น มีปืน ไม่ใช่ปืนคืออะไรถังแก๊สไม่ต้องยุ่งมัน นั่นคือทางไป
Looks like a way out. Now, how do we get out?
ฮะ เข้าไม่ได้ เพราะอ๋อนู่น มีท่าวิ่งเร็วด้วยครับเหนือมนุษย์ดูนะฮะ เอาไม่ให้วิ่ง อะไรวะพอจะโชว์ไม่ให้โชว์อีนี่มาพูดอีก คุยจัง อ๋อนี่มันให้เราดู ได้ มันเป็นการมองล่วงหน้าหรือสักอย่าง
Joyce just took out Gatehouse 1 and you still don't have eyes on him? What do they pay you for over there, huh? Charlie, just tell me where he is. Do I hear please? Charlie? Warehouse B4. Move in. On our way.
โอเค เดี๋ยวกลับไป แน่นอน เราเชื่อผมออกไปก็ต้องมีอุปสรรคเหมือนเดิม เอ้าเราจะออกไงวะเนี่ยทีนี้ ปีนเลย แน่นอน <laughs> มันไงเห็นไหมบอกแล้วมีอุปสรรคตามสูตร ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ ท่าพิเศษอีกแล้วท่าพิเศษอีกแล้ว ตายทีเดียว จอดรีบไป ไม่ตายเว้ย ไม่ตายเหรอ โอ้ยยักษ์มาอีกแล้วพวกเรา ยักษ์โคตรอึดเลยอ่ะ ไปหนีก่อน อย่าอยู่เฉยอย่าอยู่เฉย เฮ้ย มันมีบางคนที่มีเหมือนเรา ไอพ่อเหรอ อยู่แล้วพวกเราถังระเบิดถังระเบิด นี่ไงมันมีคนเหมือนเรา วิ่งเป๋เลยผม ไปอย่าหยุด ไป ไปอย่าหยุด เออ ใช่เราไม่ต้องบู๊มัน อาจจะเสียชีวิตได้เพราะเยอะเหลือเกิน ก่อนจากกัน สำหรับคลิปนี้ ขอผ่านตรงนี้ก่อน เราจะลาท่านผู้ชมครับ ใครสนใจก็ หาเล่นได้ครับ PC PS4 มีหมดครับ
Chronon levels will lower to a point that renders Ground Zero obsolete in the near future. I'm queuing up the presentation to make sure everybody remembers the essentials before we proceed.
มันเหมือนห้องทดลองสักอย่าง นั่นไง
Hello.
มาไม่ทันไรก็ยิงเลย
Over the past 6 years, Monarch has made vast technological advances in the
โอ้บานเลยข้างล่าง
Meyer-Joyce particles,
มาแล้ว
as chronon particles. Before a unique temporal anomaly began to
โอ้อึด โอ้หน้าแดงเลย
This resulted in extremely dense emissions of chronon particles, creating perfect conditions for extraction, which led to the chronon harvesting operation we see today. All of Monarch's technology relies on these particles,
ผมเกือบตาย
most notably the Chronon Field Resonator,
ผมเนี่ย ผมมาแล้ว
or CFR, which is the only
ตายโอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ